สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพามาชมดอก คอนโดนางฟ้านะคะ ตอนนี้น่ะ เขาก็มีดอกแล้วนะคะ เขาจะบานในช่วงกลางคืนถึงตอนเช้านะคะ ถึงสายๆ แล้วก็กลางวันนะคะ เขาก็จะหุบแบบนี้นะคะ สวยมากเลยอ่ะ ซิลิอุสเฮกซาโกนัสนะคะ สวยมาก ที่นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ชื่อร้านต้นอ้อยนะคะ อยู่อำเภอวาริชภูมิค่ะ วันนี้ก็หลอยมากินกาแฟที่นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลยได้มาเจอต้นคอนโดนางฟ้านะคะ สวยๆ แล้วก็เจอขณะที่เขากำลังออกดอกพอดีนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ